สวัสดีชาวโซเชียลแคม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวละ คือแบบอยากจะฝากบอกอะ ฝากบอกพวกทุบหุ้นอะ คือแบบเรื่องแบบว่าว่า ซื้อหุ้นไง คือแม่งก็ซื้อหลายบาทอะ เออ แป๊บเดียว กะแบบทำกำไรอะกูกะเอาขายลิงไงขายลิง เออ เดินไปอาบน้ำอ่ะแป๊บเดียวนี่กูกะรวยนี่ อ่ะพอมาดูอีกทีเหยียดแม่กำไรให้ อ่ะมึงว่าเมาขาย หรือมึงว่าหลังขาย อ่ะหรือว่ากองทุนเท อ่ะ หรือแม่งเจ้าทุบวะ อ่ะมึงคิดเอาดู อ่ะเย็ดแม่ มันไม่มีปัญญาทุบตัวอื่นหรือไงวะ หุ้นกูก็ไม่กี่บาทนี่ ยังไม่มีปัญญา ยังมาทุบหุ้นกูนี่เหยียดแม่ กูเจ็บใจหนักนี่จริง อืม กูไม่รู้จะ อธิบายยังไงจริง อยากฝากบอกคนทุบหุ้นกูด้วยนะเหยียดแม่ อย่าให้กูรู้นะมึงทุบเหยียดแม่จะโยนซ้ายใส่หน้าแม่ง จำเอาไว้ กูเครียดหนักนี่ จริงกำไรให้ เหยียดแม่กูตั้งใจอุตส่าห์ซื้อ กะรวยนอนรวยอยู่ที่บ้านเนี่ยกลับถูกทุบ คิดดู หุ้นตัวเล็กแม่งยังทุบ คุณคิดดูเองแล้วกัน จริงเครียดเลยนี่เครียด ซื้อตั้งหลายแสนบ้าแล้วป่านนี้รวยไปแล้ว อืม อ่ะไม่เป็นไร อืม เน่เน่ ตังกูเยอะ กูถัวได้ ถัวแม่งยังกว่าจะลงดอยอ่ะ เหยียดแม่ง ฝากบอกด้วย นะไอ้พวกทุบอ่ะ อืมอย่าให้กูเจอนะ ฝันเดย์ ดึกแล้วนอนเถอะ วันจันทร์ค่อยมาลุ้นใหม่